สวัสดีทุกคนพบกับเราอีกแล้วกับช่อง eb bahboh แล้วก็พบกับหนูค่ะทามัสค่ะ วันนี้พวกเราสองคนจะมาทำหน้าที่พิธีกร เราทำ home tour ไป สาม อี พี แล้วแล้วก็ทิ้งห่างประมาณ สอง เดือนนะทุกคนกว่าจะมาทำ อี พี นี้ ซึ่ง อี พี เนี้ยก็จะเป็น อี พี เกี่ยวกับห้องนอน เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะมีมุมไหนที่น่าสนใจแล้วเราคิดว่าเฮ้ยแต่งแบบนี้คุ้มแต่งแบบนี้เก๋ แต่ก่อนอื่นนะทุกคนเรามาที่มุมแรกกันก่อนถ้าใครจำได้นะ เดี๋ยวขอวางน้องลงแบบนึงนะ ถ้าใครจำได้นะทุกคนคือมุมนี้ของเดิมมันจะเป็นกระจก ซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็จะมีแค่กระจกบานเดียว แต่ว่าอะไรคนที่บ้านซื้อของเยอะหรือว่าของส่งมาที่บ้านเยอะแบบเรา มันก็ไม่มีที่เก็บดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงดีให้แบบตรงนี้มันสามารถเป็นที่เก็บของได้เราเลย move กระจกขึ้นไปข้างบน แล้วตรงนี้เราก็เลยซื้อตู้อีเกียมา ซึ่งอันเนี้ยรู้สึกคุ้มค่ามากเลยทุกคนคือไปซื้อได้นะ มันจะเป็นตู้เข้ามุมอะเหมาะสำหรับคนที่เฮ้ยบ้านมีมุมหรือว่ามีส่วนโค้งสามารถใช้ตู้นี้ได้เลย ซึ่งสามอันเนี้ยราคาประมาณ หกพัน กว่าบาท ต้นไม้ใช่ไหมเพื่อความแบบอะไรที่มันดูน่ารักดูแบบต้องถ่ายรูปได้ photogenic ก็ต้องเอาต้นไม้มาวาง อันนี้ก็จะเป็นมุมใหม่ที่เราเกิดขึ้นนะทุกคน พวกกล่องพลาสติกเนี่ยก็จะเป็นของอีเกียเหมือนกันก็ราคา สี่สิบ กว่าบาท อันนี้ก็คือเราก็จัดมั่วๆมันก็จะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันสวยแล้วก็มินิมอลมาก อันนี้คือมุมใหม่ของบ้านเรา อ่ะทุกคนตอนนี้ก็คือเป็นทางเข้าห้องที่ทุกคนรอคอยแล้วก็คือห้องนอนนั่นเอง ซึ่งเป็น อี พี ที่แบบหลายๆคนรอคอยเพราะติดค้างมาสาม อี พี อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะ คือมันจะอยู่ชั้นสี่ คือบ้านแนวเนี้ยมันจะเป็นส่วนใหญ่มันจะเป็นบ้านแนวตั้งใช่ไหมดังนั้นห้องนอนก็จะอยู่ชั้นบนสุดแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมาะสำหรับวัยเราเพราะวัยเรายังมีแรงเดินขึ้นมาห้องนอนอยู่ อันนี้ก็จะเป็นมุมหน้าห้อง หน้าห้องเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นชั้นไม้สักเก่านะทุกคนที่เราว่าแบบมันน่ารักมากเลยว่าแต่รกนิดนึงเพราะว่าเอาของทุกอย่างเนี่ยมารวมกันตรงนี้หมดเลย อันนี้ก็คือชั้นน่ารักมาก เดี๋ยวเราเปิดเข้าไปห้องนอนกันทุกคน นี่ Welcome to my bedroom อ่ะเข้ามาเลยนะทุกคน ถ้าใครจำได้ อี พี หนึ่ง มันจะมีแบบความแบบประตูบานโค้งให้อยู่แล้ว ตั้งแต่แบบเราซื้อบ้านมา แต่ว่าอันนี้เรามาติดลามิเนตเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มันแบบมีความไม้เชื่อมกับทุกอย่าง ทำให้ทุกอย่างมันดู cozy มินิมอล Japandi เข้ามาอีก ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรที่แนะนำนะ คือถ้าไม่ติดอ่ะมันจะดูโล่งมาก พอติดแล้วคือสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นลามิเนต อันนี้เข้ามาก็จะเป็นบ้านเล็กๆของ ซี อี โอ นะทุกคน อันนี้น่ารักมากจะหันให้ดู อันนี้เป็นบ้านแมวทุกคนที่แบบเขาออกแบบมาให้เข้ากับบ้านเรามากอ่ะ คือเราเห็นแล้วเราต้องซื้อเลย ถ้าใครอยากซื้อเนี่ยสามารถไปซื้อได้ เดี๋ยวเราจะทิ้ง ไอ จี ไว้ น่าจะเป็น Ashler Home เออ น่าจะเป็น ไอ จี เนี้ยแหละทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องนอนของเรานะทุกคนเป็นบริเวณที่ชอบที่สุดเพราะเราอ่ะชอบให้แบบห้องนอนแสงเข้าดังนั้นเนี่ยเราก็เลยจะย้ายห้องนอนจากบ้านตัวอย่างห้องนอนมันจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหมเราเลยย้ายมาตรงนี้เพราะเราอยากให้แสงเข้าเต็มที่ และตรงเนี้ยข้อดีของเขาคือเขาจะทำเหมือน space ว่างเอาไว้อ่ะทุกคนเราก็เลยแบบคิดกับ interior ว่าเราจะทำยังไงดีให้มันน่าสนใจก็เลยตีกรอบไม้ตรงเนี้ยขึ้นมา แล้วก็เป็นที่นั่งได้ด้วย ถ้าใครสังเกตตรงเนี้ยมันจะสามารถนั่งได้ แล้วด้านใต้อ่ะก็จะเป็นที่เก็บของแต่ว่าเราไม่ได้เก็บของเพราะอะไรหมากับแมวอ่ะชอบไปนอนตรงนี้มาก เราก็เลยปล่อยที่ตรงเนี้ยให้กับหมากับแมวนอน ส่วนอันเนี้ยมุมหัวเตียงนะทุกคน อันเนี้ยก็จะเป็นชั้นวางของที่ซื้อจากตัว Ashler Home เหมือนกัน ก็คือบ้านเดียวกับน้องหมาแมว ที่ออกแบบมาให้เฮ้ยเป็นบ้านแมวได้ด้วย อันนี้ก็คือน่ารัก ส่วนโคมไฟนี้ก็ของอีเกียนะ ราคาถูกๆ แต่ว่าแบบเฮ้ยดูแล้วแบบมินิมอลแล้วดูแพงมาก อันนี้ก็จะเป็นโปรเจคเตอร์เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราอ่ะชอบดูหนังก่อนนอน โดยที่เราอ่ะไม่มีทีวีในห้องนอนเราก็จะใช้โปรเจคเตอร์แทน ส่วนต้นไม้ที่เห็นในวิวนะทุกคนจะเป็นต้นหูกระโจงด่าง ซึ่งมันเป็นต้นที่แบบเอ้ยสวยงามแล้วก็ดูแลง่ายรดน้ำวันละหนึ่งครั้ง ตอนนี้ก็คือผ่านไป สาม เดือนแล้วก็คือยังอยู่ ส่วนที่นอนของเราเนี่ยฟูกเราใช้ของ Comfy นะ เป็นฟูกตัวรุ่นใหม่ที่ถูกออกแบบมาเฉพาะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยต้องการดูแลหลังเพราะว่าเตียงมันก็นุ่ม ซึ่งตัวฟูกอ่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น อันนี้ไปถามได้แล้วก็ไปเลือกรุ่นที่เราชอบได้ ส่วนเตียงคนถามเยอะมาก เตียงไม้สักอันเนี้ยเราซื้อมามูลค่าประมาณแบบ หมื่นแปดพัน มั้งทุกคนเออจากเดี๋ยวเราแนบร้านให้เราอ่ะจำชื่อร้านไม่ได้แล้ว แต่ว่าเขาเป็นร้านไม้สักที่อยู่จังหวัดแพร่โดยเฉพาะเลยดังนั้นเนี่ยเฮ้ยอันเนี้ยก็คือน่ารักเตียงตัวเนี้ยน่ารักมาก เป็นเตียงที่แบบติดพื้น เพราะว่าอะไรเราไม่ต้องการให้เตียงมีสเปซใต้เตียงไงเพราะว่าแมวชอบไปซ่อนดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นเตียงแบบปิดแบบนี้แมวก็จะไปซ่อนไม่ได้เนี่ย อ่ะทุกคนคือเครื่องเนี้ยคือเครื่องลดความชื้นในอากาศนะของ LG ก็คือตัว lg puricare ซึ่งเราจะอยากมาป้ายยาทุกคนมากคือมันเป็นเครื่องที่ตอบโจทย์สำหรับไลฟ์สไตล์แบบเรามากเลย ใครที่เลี้ยงสัตว์เปิดแอร์ตลอดแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยในห้องที่เปิดแอร์มันมีกลิ่นอับๆอ่ะคือเครื่องตัวนี้จะตอบโจทย์มาก ซึ่งความชื้นในอากาศนะทุกคนมันเป็นเรื่องที่หลายๆคนละเลยมาก แต่ว่าเราอะอยากให้ทุกคนใส่ใจแล้วบอกเลยว่าเครื่องนี้มันตอบโจทย์มาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าความชื้นในอากาศอะโดยปกติมันจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ทีนี้ถ้าแบบฝนตกอากาศชื้นหรือว่าเราเปิดแอร์ตลอดหรือว่าในบางคนเนี่ยใช้เครื่องพ่นที่มันเป็นพ่นความหอมที่มันมีไอน้ำอะทุกคน มันจะทำให้ความชื้นในอากาศอะมากเกิน ซึ่งความชื้นในอากาศที่มากเกินไปมันจะส่งผลอะไรบ้าง อย่างแรกเลยมันอาจจะทำให้เกิดกลิ่นอับได้ ถ้าใครสังเกตบ้านที่แบบไม่ได้เปิดกระจกหรือว่าแบบอยู่ที่ชื้นๆหรือว่าหน้าฝนนานๆแล้วไม่เปิดกระจกเปิดแต่แอร์มันจะมีกลิ่นอับแอร์ที่เกิดจากความชื้นมันมากเกินไป แล้วก็อย่างที่สองเนี่ยในคนที่เป็นภูมิแพ้ ความชื้นมากเกินไปเนี่ยมันจะส่งผลให้อาการภูมิแพ้เนี่ยสามารถกำเริบได้ง่ายขึ้น หรือว่าอีกอย่างหนึ่งทุกคนลองสังเกตถ้าใครเป็นคนนอนแล้วอ้าปากแบบเราอะถ้าอากาศมันชื้นเกินไปแล้วนอนเปิดแอร์ตื่นมาจะรู้สึกเจ็บคอหรือว่าแบบเฮ้ยคอมีเสมหะ อันนี้มันก็เกิดจากส่วนหนึ่งก็คืออากาศที่มันชื้นเกินไปดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้เครื่องลดความชื้นเนี่ยมาแก้ปัญหาพวกนี้ได้ ยิ่งในคนที่รักสัตว์นะทุกคนหรือว่าแบบเลี้ยงน้องหมาไว้ในบ้านแบบเรามีหมาสองตัวมีแมวที่แบบวิ่งเล่นกันตลอดคืนในบ้านอ่ะ ดังนั้นนะทุกคนเครื่องที่มันช่วยลดความชื้นในอากาศเนี่ยเป็นเครื่องที่หลาย ๆ คนมองข้ามแต่เอาจริง ๆ เนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็มันมีประโยชน์เยอะมาก ไม่ว่าอย่างแรกเลยก็คือมันสามารถลด
กลิ่นเหม็นอับจากกระบะทรายหรือว่ากลิ่นอับในฟูกที่นอนโซฟาได้แบบดีมากๆเลย
และอย่างที่สองคือมันช่วยลดโอกาสการเกิดเชื้อราได้ และอย่างที่สามมันช่วยในเรื่องของสุขภาพได้ด้วยทุกคน เพราะว่ามันช่วยลดโอกาสการกำเริบของโรคภูมิแพ้ แล้วก็ทำให้การนอนหลับของเราเนี่ยมันดียิ่งขึ้น ซึ่งตัว Puricare ของ LG อ่ะทุกคนเขาสามารถลดความชื้นในอากาศได้มากสุดถึง สามสิบ ลิตรต่อวันก็คือค่อนข้างเยอะมาก ใครที่แบบห้องประมาณเราอ่ะคือใช้ได้สบายๆเลย
เพราะว่าเครื่องลดความชื้นของตัว LG puricare เนี่ยเขาใช้คอมเพรสเซอร์ระบบ Dual Inverter จึงสามารถลดความชื้นได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่า แล้วก็ทนทานและที่สำคัญเนี่ยช่วยประหยัดพลังงานด้วย
และนอกจากนั้นนะทุกคนตัวนี้เขายังมีเทคโนโลยีตัว Plus Master ด้วยที่มันจะช่วยปล่อยเฮ้ยไอออนประจุไอออนเข้าไปในอากาศทำให้มันสามารถฆ่าแล้วก็ยับยั้งเชื้อแบคทีเรียก็คือเฮ้ยความชื้นลดลงเชื้อราลดลง แล้วตัวไอออนที่มันปล่อยมายังสามารถยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วยดังนั้นเนี่ยมันช่วยยับยั้งทั้งเชื้อราแล้วก็แบคทีเรียเลย ก็คือตอบโจทย์มากสำหรับใครที่แบบเฮ้ยมีเด็กเล็กมีสัตว์เลี้ยงอยู่ในห้อง และนอกจากนั้นเนี่ยตัวนี้มันยังสามารถต่อ Wi-Fi ได้มีระบบตัว LG ThinQ ที่สามารถเชื่อมต่อกับแอปได้ทำให้สามารถควบคุมได้แบบสะดวกมากๆ ต่อให้เราจะอยู่ไกลเราไม่ต้องเดินมาแบบกดเครื่องเราสามารถควบคุมผ่านโทรศัพท์ได้เลย วิธีการใช้เครื่องก็ง่ายมากเลยนะทุกคนแค่ทุกคนเปิดเครื่องปุ๊บ มันก็จะขึ้นโหมด smart ปั๊บตรงหน้าจอ
โหมด smart ลดความชื้นได้อย่างอัตโนมัติ โดยเราไม่จำเป็นต้องกดตั้งค่าเอง หรือถ้าหากต้องการกดตั้งค่าความชื้นที่ต้องการก็แนะนำให้อยู่ที่ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
ที่สำคัญเนี่ยถ้าใครกลัวว่ามันจะเปิดนานจนเกินไปก็สามารถตั้งเวลาเปิดปิดได้ และนอกจากนั้นเนี่ยยังสามารถปรับแรงลมแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้ด้วย ถ้าไปมองตรงข้างๆของเครื่องนะเขาจะมีถังน้ำที่เขาเปลี่ยนจากความชื้นมาเป็นน้ำกักเก็บไว้เนี่ยถ้ามันใกล้เต็มอ่ะทุกคนมันก็จะมีปุ่มเตือนถังน้ำเต็มด้วยทำให้เราอ่ะรู้ว่าเอ้ยถังน้ำเต็มแล้วนะต้องเปิดออกมาแล้วก็ไปเททิ้งแล้ว และนอกจากนั้นเนี่ยเขายังมีปุ่มที่กดระบบ Ionizer ที่ช่วยปล่อยประจุทำให้ยับยั้งแบคทีเรียได้ด้วย และที่สำคัญนะทุกคนหลาย ๆ คนจะกังวลว่าเครื่องลดความชื้นเนี่ยมันจะเสียงดังรบกวนการนอน แต่ว่าเครื่องนี้คือเสียงเบาแล้วก็เสียงเงียบมากทุกคนอันนี้คือเปิดแล้วนะ เปิดแล้วก็คือเสียงเบามาก ดังนั้นเนี่ยเราสามารถตั้งไว้ห้องนอนได้เลย แล้วก็สามารถเปิดตลอดการนอนของเราได้เลย มันจะช่วยให้การนอนของเราเนี่ยดีขึ้น อ่าและตอนนี้เข้ามาอีกห้องหนึ่งนะหลังจากห้องนอนทะลุผ่านประตูโค้งมาอันนี้ก็จะเป็นรวมทุกอย่างเลยก็คือห้องน้ำห้องแต่งตัวโต๊ะ Skincare ที่เราเอาไว้โชว์แบบอลังการขนาดนี้นะทุกคนคือฝั่งเนี้ยคือตรงเนี้ยเรา built-in นะเป็นชั้นวาง Skincare เพราะว่าเราต้องการ space เยอะๆแล้วเราอ่ะชอบการที่แบบเอากล่องมูจิอ่ะมาใส่แล้วก็ label ทุกคนแยก Skincare ตามหมวดหมู่เพราะทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะ Skincare เยอะมากแล้วก็อันเนี้ยคือโต๊ะที่เราอ่ะตอนแรก plan ว่าจะเฮ้ยเอาไว้ทำงานเอาไว้ถ่ายเอาไว้นั่งฟินๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า Skincare ทั้งหมดมันอยู่ตรงเนี้ยเอออันเนี้ยเราก็เลยสั่งโต๊ะอันนี้มาแล้วก็อยากได้ความที่แบบมินิมอลมีความแบบน่ารักกรุบกริบให้เข้ากับโทนบ้านเราเลยเลือกโต๊ะตัวนี้มานะทุกคนอันนี้ก็คือค่อนข้างน่ารักเหมือนกันแต่ว่าข้อเสียคือการแบกอะลำบากมากเพราะโต๊ะอันเนี้ยมันหนักมากแล้วเราต้องแบกขึ้นมาชั้นสี่อะทุกคนอันนี้คือค่อนข้างจะลำบากส่วนอันนี้ก็คือจะเป็นชั้นวาง Skincare อีกเหมือนกันตัวนี้ก็คือซื้อของอีเกียแต่ว่าสี่ชิ้นเนี้ยคือ built-in นะแต่ว่าเราพยายามเลือกสีลามิเนตให้มัน match กับตัวชั้นของอีเกียเอออันนี้ก็จะเพิ่ม space การเก็บของเหมาะสำหรับใครที่แบบเอยอยากได้ชั้นวางของที่แบบเยอะๆ พวกนี้ก็จะเป็นแบบของที่เก็บไว้แล้วใช้บ่อยๆก็แบบพวกเซรั่มน้ำหอมอันนี้ก็จะเป็นของต่างๆที่เก็บไว้เวลาแบบใครมีความสงสัยหรือว่าเราทำคอนเทนต์อะไรเราก็จะขึ้นมาชั้นบนแล้วก็มาถ่ายรูปแต่ละอันอะไรแบบนี้ทำคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ อ่ามุมนี้หลายๆคนจะสงสัยว่ามันคืออะไรทำไมเข้ามาห้องนอนไม่เห็นตู้เสื้อผ้าเลยทุกคนมุมนี้มันคือตู้เสื้อผ้าแต่ว่าเราอ่ะไม่ชอบตู้เสื้อผ้าที่มันเป็นโครงไม้แบบเหลี่ยมๆแบบจับล็อกเลยเราก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอ้ยถ้างั้นเราอยากได้แบบตู้เสื้อผ้าที่เป็นแค่โครงเหล็กธรรมดาแล้วมันจะแบบเพิ่ม space เยอะมากในการไว้อะถ้าทำเป็นโครงอย่างเดียวแล้วไม่มีอะไรปิดกั้นมันก็จะไม่สวยใช่ไหมเราก็เลยแบบไปปิ๊งไอเดียหนึ่งจากร้านแบบเสื้อผ้าปกติอะเพราะว่าโดยปกติเขาก็จะแบบมีตู้เสื้อผ้าข้างในแล้วก็จะมีรางม่านใช่ไหมดังนั้นเราก็เลยเอาไอเดียนั้นมาแล้วก็บอก interior ว่าเฮ้ยมึงกูอยากได้แบบชั้นวางเสื้อผ้าแบบเป็นโครงเหล็กธรรมดาแล้วข้างนอกเนี่ยก็เอาม่านมาปิดดังนั้นเนี่ยเออ interior เขาเลยออกแบบมาให้แบบนี้เลยทุกคนคือถ้าเปิดไปจริงๆอ่ะมันคือรกมากนะแต่ว่าอันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่ขี้เกียจจัดเสื้อผ้าบ่อยๆแบบเราแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้บ้านดูแบบเป็นเรียบร้อยก็คือเอาม่านมาปิดเลยจ้าก็คือรกมากทุกคนอันนี้คือรกมากคือดูไม่ได้เลยอันนี้ก็คือเขาจะเป็นตัวรางม่านแบบโค้งนะโค้งปิดหมดเลยเอออันนี้ก็เป็นอีกไอเดียหนึ่งที่เรารู้สึกว่าทำมาแล้วมันได้ใช้จริงๆแล้วมัน work จริงๆแล้วแบบ space ข้างในอ่ะโครงเหล็กอ่ะทุกคนเราซื้อมาจากอีเกียมันสามารถจุเสื้อผ้าได้เยอะมากแล้วมันสามารถออกแบบได้ตามความต้องการของเราเลยและที่สำคัญคือราคามันถูกมาก และนอกจากน้องเขาสามารถลดความชื้นในอากาศได้แล้วทุกคนเขายังมี accessory มาให้ด้วย สอง ชิ้น ก็คือเป็นตัวท่อ Y hose ตัวนี้มันจะเป็นรูปตัว Y ซึ่งตัวนี้มันยังเอาไปใช้ประโยชน์ก็คือมันสามารถต่อเข้าไปในรองเท้าอ่ะทุกคนแล้วก็ช่วยแบบเอ้ยเป่ารองเท้าให้แห้งได้ในคนที่ซักรองเท้าผ้าใบอะไรแบบนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นตัว T hose หรือว่าท่อรูปตัว T ตัวนี้มันเหมาะสำหรับคนที่ตู้เสื้อผ้าเหม็นอับหรือว่าลิ้นชักเหม็นอับก็สามารถใช้ท่อนี้ต่อเข้าไปแล้วก็เอาหัวไปใส่บริเวณตู้เสื้อผ้าหรือว่าลิ้นชักได้เลยมันก็จะช่วยลดอาการเหม็นอับของตู้เสื้อผ้ากับลิ้นชักได้ เดี๋ยวเราเดินไปอีกฝั่งหนึ่งกันฝั่งนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่เราชอบมากๆเลยคือตรงนี้คือ built in ทั้งหมดเลยทุกคนคือตอนแรกอ่ะจะทำเป็นแค่ชั้นวางแบบนี้ที่แบบลามิเนตแปะผนังมาแต่รู้สึกว่าเฮ้ย interior เราบอกว่าเอ้ยมันต้องมีอะไรมันต้องมีความแบบเป็นแบบมินิมอลหลอกตาว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นโต๊ะที่เราเหมือนแบบไม่ได้ built-in เป็นตัวที่เราซื้อเข้ามาแบบวางเข้ามาเลยแต่ว่าที่จริงอ่ะมัน built-in ทุกคนคือเราอ่ะพยายามเลือกสีลามิเนตต่างๆให้บ้านเราเป็นน้ำตาลแต่ว่าแบบไม่ใช่น้ำตาลเฉดเดียวไปทั้งหมดบ้านอ่ะทุกคนไม่งั้นมันจะรู้สึกแบบน่าเบื่อแล้วก็ไม่เก๋เราก็เลยพยายามหาสีน้ำตาลแบบหลายๆเฉดมารวมกันเอออันนี้ก็จะเป็นชั้นวางของซึ่งน่ารักมากอันนี้ถ้าใครอยากได้ไปทำตามกันได้นะคือเราอ่ะก็เอาแบบมาจาก Pinterest แล้วก็เอามาให้ Interior เราเนี่ยออกแบบเพิ่มเติมอันนี้ก็คือน่ารักมากใช้วางของจุกจิกได้หมดเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือวางแบบเป็น prop วางตกแต่งก็จะน่ารักมากเอออันนี้คือคุ้มค่าอ่ะมุมต่อมาทุกคนฝั่งนี้มันก็จะเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ตอนแรกอ่ะเราเอามาออกแบบมาเพื่อสำหรับวาง skincare ชั้นแบบโต๊ะเครื่องแป้งแต่ว่าไม่ได้ดูตัวเองเลยก็คือของตัวเองอ่ะคือเยอะมากๆทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่แบบชั้นสองก็มีชั้นสามที่เป็นห้องถ่ายทำก็มีหลังจากนั้นเนี่ยก็เลยแบบไม่ได้เอาตรงนี้ไว้วางอะไรเลยก็คือทำไว้เฉยๆแล้วตรงนี้ก็เป็นกระจกที่รู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันวางไว้เปล่าๆอ่ะก็คือจะไม่สวยก็คือต้องติดกระจกมาด้วยจะได้แบบเวลาแต่งตัวหลังจากอาบน้ำเสร็จเปลี่ยนเสื้อผ้าแต่งตัวส่องกระจกกลุ่มหนึ่งกระจกเนี้ยคือใหญ่มากนะคุ้มค่าที่อีเกียอันนี้ก็จะเป็นรูปรูปอันนี้ก็คือ Tea and Things เหมือนเดิมเหมือนกับรูปชั้นล่างเลยนี่ก็เป็นมุมห้องน้ำที่บอกก่อนเลยว่าเป็นมุมเดียวของบ้านที่เราทำการทุบนะเพราะถ้าใครจำได้อะคือบ้านสำเร็จอะเขาจะเป็นใช้กระเบื้องฉาบทั้งหมดเลยแล้วมันเป็นสีทองมันไม่เข้ากับ mood and tone บ้านแล้วเรามี reference ห้องน้ำที่เราอยากได้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยเราก็เลยแบบทุบทั้งหมดแล้วก็ให้พลอยหรือว่า interior เรากับรับเหมาเนี่ยทำการแบบปูกระเบื้องให้ใหม่เลยเดี๋ยวเราจะให้ดูเอออันนี้ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องก็จะเป็นเหมือน feel แบบลายจุดแต่ว่ามันไม่ได้เป็นลายจุดทั้งหมดนะทุกคนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องเล็กๆที่เอามาต่อกันอ่าทุกคนก็จะเห็นว่า มันได้ feeling ที่ match กับบ้านมากกว่าใช่ไหมแล้วที่สำคัญคืออันเนี้ยก็เป็นงานใหญ่อีกงานหนึ่งก็คือเราต้องทุบตัวอ่างเลยเพราะว่าอ่างเดิมเขาจะฉาบตัวกระเบื้องสีทองเรารู้สึกว่ามันไม่ได้เราอยากได้กระเบื้องลายไม้เพราะเราแบบมี reference ในใจที่อยากได้อยู่แล้วว่าเฮ้ยอยากได้สีขาวสีไม้แบบเข้มๆอันนี้มันไม่ใช่ลามิเนตนะทุกคนมันเป็นกระเบื้องลายไม้ที่เขาทุบแล้วเขาก็ก่อให้ใหม่เลยอันนี้ก็จะเป็นอ่างซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นมูลี่ที่สามารถกันน้ำได้เพราะว่าตัวนี้มันเป็นกระจกที่ทะลุไปถึงห้องนอนเลยแล้วตรงกลางเนี่ยมันคือแบบมุมต้นไม้คือเวลาอาบน้ำอ่ะถ้าอยากแช่อ่างถ้าเราแบบแช่อ่างโดยที่แบบในห้องสี่เหลี่ยมมันก็จะไม่ได้ feel ใช่ไหมดังนั้นเราแช่อ่างปุ๊บมองเห็นวิวต้นไม้ด้วยมันก็จะเพิ่มความเหมือนแบบความแบบเอ้ยให้อารมณ์ในการแช่อ่างอะทำให้การแช่อ่างของเราเนี่ยมันฟินยิ่งขึ้นที่สำคัญคืออ่างเนี้ยเป็นที่ว่ายน้ำของแมวหมาด้วยเพราะว่าน้องๆอ่ะชอบมาก และอีกอย่างหนึ่งที่เขาใส่ใจนะทุกคนคือตอนปิดเครื่องเนี่ยเขาจะมีระบบ Auto Cleansing ก็คือมันจะช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในตัวเครื่องดังนั้นเนี่ยเราสามารถสบายใจได้เลยก็คือเครื่องนี้ไม่ก่อเกิดแบคทีเรียข้างในตัวน้องแน่นอนเพราะเขามีระบบทำความสะอาดอัตโนมัติของตัวเองดังนั้นถ้าบ้านใครมีไลฟ์สไตล์แบบเราก็คือไม่เปิดกระจกแล้วก็แบบเปิดแอร์ตลอดแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงที่บ้านอ่ะแล้วช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยเราว่าน้อง LG puricare เนี่ยค่อนข้างจะตอบโจทย์มากเพราะอย่างแรกเลยคนที่จะเลี้ยงสัตว์อ่ะคือรักสัตว์มากใช่ไหมดังนั้นคนที่เลี้ยงแมวสิ่งที่เจอประจำก็คือราแมวซึ่งราแมวเนี่ยมันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อแมวอยู่ในที่ที่แบบมีความชื้นทำให้ราเจริญเติบโตดังนั้นถ้าเรามีเครื่องนี้มันก็จะช่วยลดความชื้นแล้วก็ลดโอกาสการติดราแมวได้และราแมวไม่เกิดใช่ไหมราคนก็จะไม่เกิดเพราะราแมวมันสามารถติดต่อสู่คนได้ดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีประโยชน์ทั้งกับคนกับเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งห้องเราห้องนอนเราเฟอร์นิเจอร์ไม้เยอะมากลามิเนตเยอะมากดังนั้นไม้กับความชื้นไม่ถูกกันมันจะทำให้ไม้บวมเฟอร์นิเจอร์บวมดังนั้นเครื่องนี้ก็จะมาช่วยลดโอกาสการบวมของเฟอร์นิเจอร์ได้และนอกจากนั้นใครที่มีพรมมีโซฟาในห้องพวกนี้ถ้าอากาศชื้นสิ่งที่ตามมาคือกลิ่นอับเหม็นอับหรือว่าคนที่มีเครื่อง diffuser แบบพ่นไอน้ำอ่ะทุกคนถ้าแบบไอน้ำมันเยอะๆมันจะทำให้กลิ่นอับเหม็นอับเหม็นเปรี้ยวได้เครื่องตัวนี้ก็จะมาช่วยแก้ปัญหาตอบโจทย์ทั้งหมดเหล่านี้ได้ดังนั้นทุกคนซื้อเถอะคุ้มมากๆอันนี้คือคุ้มจริงๆอ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ได้รีวิว Home Tour ทั้งหมด สี่ อี พี เนี่ยให้ทุกคนได้ดูแล้วตอนนี้คือรีวิวทุกซอกทุกมุมวิธีการเลือกวิธีการคิดวิธีการออกแบบบ้านให้ทุกคนได้รับรู้แล้วหวังว่าคลิปของเราทั้งหมด สี่ อี พี เนี่ยจะเป็น inspire ให้ทุกคนสำหรับใครที่กำลังทำบ้านอยู่อันไหนคุ้มอันไหนไม่คุ้มอันไหนควรอันไหนไม่ควรเนี่ยเราได้บอกจากประสบการณ์การทำบ้านของเราทั้งหมดเนี่ยให้ทุกคนได้ดูแล้วหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะทุกคนเนี่ยสามารถไปย้อนดูได้เลยทั้ง อี พี หนึ่ง สอง สาม สี่ เออจะได้เป็น inspire สำหรับใครที่กำลังเฮ้ยกำลังหาไอเดียในการทำบ้านอยู่หาเครื่องใช้ไฟฟ้าหา เครื่องเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งบ้านหลาย ๆ อย่างนะทุกคน คลิปทั้ง สี่ คลิปเนี่ยก็จะเป็น inspire ให้กับทุกคนได้สำหรับวันนี้นะ ใครมีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถถามมาได้เลยใน YouTube หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะทุกคน เราก็จะตอบทุกคนเลย อันนี้ย้ำว่าตอบทุกคนเลย สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะทุกคน ใครอยากดูคลิปอะไรอีก คอมเมนต์มาได้อีกเหมือนกันสำหรับวันนี้เราสองคนไม่ใช่สิสามคน สี่ คนก็ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย